ครับผมตัวนี้ก็เป็น นะครับ ตัวนับเหรียญนะครับอ่าก็พูดง่ายๆก็คือในที่นี้จะเป็น อ่าเคาน์เตอร์นะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวนั่นเองนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ก้ามปูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เหรียญหนึ่งบาท สอง บาท ห้า บาท และก็ สิบ บาทนะครับอ่าเป็นเซ็นเซอร์ก้ามปูนะครับ นะครับผม ก็เซ็นเซอร์ทั้งสี่ตัวนี้ก็ถ้าเกิดมีเหรียญผ่านมาปุ๊บมันก็จะนับว่าเหรียญนั้น มีหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญอย่างนี้นะครับ นะครับผม สังเกต อันนี้เลขแปดนะครับ สังเกตว่ามันจะกระพริบนี่คือมันกำลังสแกนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันจะรีๆหน่อยเพราะว่า แรงดันจาก ยู เอส บี ไม่พอนะครับ อะแดปเตอร์ก็เหมือนจะไม่พอนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ทั้งหมดหลายหลักพอสมควรนะครับ อ่ามันจะใช้ตัวนี้แปลงไฟนะครับซึ่งจริงๆเราอาจจะต้อง อาจต้องหาแรงจ่ายห้าโวลต์มาเสียบเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อให้มันชัดกว่าเดิมนะครับ อ่า นะครับอันนี้พอเปิดมานะครับกรณีมันมันจะจำค่าไว้นะครับ นะครับ นะครับมันจำค่าไว้ว่าตอนนี้กรณีนี้มันเป็นเลขแปดอยู่นะครับ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ อ่ามันจำค่าไว้อ่าตอนนี้ปิดแฟลชไม่ได้ละ ทีนี้ถ้าจะรีเซ็ตนะครับก็กดปุ่มปุ่มปุ่มสีแดงนี้ค้างไว้นะครับ ห้าวินะครับประมาณนะครับ นะครับมันจะหายกระพริบนะครับแล้วก็โชว์อย่างนี้นะครับตอนนี้ที่มันกระพริบไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะไฟไม่พอหรือเปล่า นะครับ เพราะหาหาวิธีแก้ในโปรแกรมไม่ได้ละนี่ก็เป็นศูนย์ สี่ตัวศูนย์ สี่ตัวนะครับทีนี้ก็ลองเอาเซ็นเซอร์ตัดผ่านนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับมันก็จะขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ นะครับ เลขสิบ สิบเอ็ดนะครับสองนะครับ นะครับก็เหมือนแยกของใครของมันเลยนะครับเป็นคู่คู่มันเลย นะครับนะครับแบบนี้ นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ นะครับ อ่า มันก็เราก็ลองไปจับคู่เอาเองนะครับว่าตัวไหนทำงานทำงานกับ segment ตัวไหนนะครับ นะครับตรงนี้นะครับ นะครับนี่นะครับ มันก็จะจำค่าไว้นะครับเรา reset มันก็จะเป็นค่าเดิม จริงๆมันก็คือเคาน์เตอร์สี่ตัวนั่นเองนะครับ ไอตัวนี้มันจะเป็น เจ็ดสี่ห้าเก้าห้านะครับสองตัวตัวหนึ่งควบคุม segment A ถึง G นะครับอีกตัวหนึ่งควบคุมตำแหน่ง digit ก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับทีนี้มันใช้ถึงสี่ตัวเลยนะครับ อ่า ครับผม ถ้าเราออกแบบเองเราสามารถใช้เจ็ดสี่ห้าเก้าห้าเรียงเป็นตับๆเลยก็ได้นะครับ ในที่นี้ถ้าเกิดเราใช้กรณีตอนตอนตอนนี้มาเป็นเจ็ดสี่ห้าเก้าห้าควบคุมคนละแบบถ้าถ้าต่อพ่วงกันมันก็จะมีปัญหานะครับเรื่องโค้ด มันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่มันก็จะต้องใช้เวลาเขียนนิดหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้เอาสะดวกไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ